เบิ่งพี่น้อง FC พ่อยอดวอนเลขน้องสาวเพิ่นให้9192เพิ่นเอามาแล้วเพิ่นฝันว่าได้กบใหญ่สองโตโตบักใหญ่พะนะบัดนี้ตี592เนาะ
อืมก็ซ่องเนาะ
เลขออก 392พี่น้อง
อืม
เป็นหยังเลขหลักร้อยไหมสามนั่นไหมถ้าหนูจำบ่ผิดมันสามสามอีหยังก่อน309
อืม
309แล้วก็มา352แล้วก็มา392หลักร้อยหลักร้อยสามสามงวดนี่แหละพี่น้อง
สาม สามงวดแล้วมา
ฝากบอกผู้ล็อกเลขเนี่ยเป็นหยังคือล็อกหลักร้อยสามได้คักได้แน่เด้อ
โอ้ โอ้ยใครเจ้าก็บ่ลอกดอกไว้จับได้จังซั่นเนาะตัดได้จังซั่นเนาะ
พอยอดวอนมาเต็มเต็มๆเลยโทรถามอาไปเพิ่นได้หลายปานใด
โทษอยู่ว่าหังบ่รับว่ะโทษที่จังบ่รับ
บ่แมันเพิ่นเป็นลมแล้วติ
จักเป็นลมหรือจังได๋บ่
ป๊าดเข้าตรงๆเนาะเข้าโตเน้นอีกต่างหากเนาะ
นั่นๆ
ฝันว่าได้กบสองตัว เพิ่นก็ตี9192พอยอดวอนได้หลายปานใด ผู้ฝันคักๆนี่ได้กบตัวใหญ่ๆนี่เอ้า
กบตัวใหญ่เนาะว่ามันปูกบนี่ว่า
เออ เออพ่อแม่กบตัวใหญ่ๆเหลืองๆเพิ่นบอก
มัน
ได้หลาย
ได้ ได้50 บาท
โอ้ยก็ยังดีกว่านนทิยาพี่น้อง ไปมื้อนี้ไปธนาคารได้บัตรคิว บัตรคิวที่029
เออคือบ่เอา
ซื้อหยัง ซื้อ029แต่ว่าเลขสองตัวบ่เอา เอาแต่สามตัวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อัน9229ว่ากับของไว้ซื้อไว้แล้วนะ ไปเบิ่งในบิลบ่มีมีแต่9597พุ่นนะโอ้ย ดวงดวงพี่น้อง
มันเจ้าของก็ไปซื้อเลขตามน้ำกับซื้อเลข 808กับ 0880กับ99นี่ตัวหนึงอีก
มันหลายโตเนาะหลายโต 99อีก มันยังออก
9988กับ92นี่มีเท่านั้นซื้อหกตัว
ลอตเตอรี่มันออกสามตัวท้าย299ว่าแม่นบ่
เออ2 299มันดอกเลขท้ายสามตัว
ซื้อ 599มาสองใบพุ่นน่ะ ออก 299
อืม นั่น
อารมณ์มันคือฝันแม่นแท้
จักว่า
เลขเพิ่นแต่ละครั้งบ่หลายตัวเดะเนาะ
แล้วก็ เออบ่หลายตัวก็มีแต่91กับ 92ก็มาเน้น92
เนาะ เน้น92เน้นถูกโตอีกต่างหาก
เออพวกเราได้ยินว่าก็มาฝันมาได้กบใหญ่สองตัวใหญ่ก็ใหญ่อีหลีเนาะ
บ่
นั่นล่ะก็ตี92แล้วเนาะ
พ่อแม่กบ
เออ มันวันพ่อแม่แล้วมันปูหนตัวใหญ่อีหลีเนาะเออ
เพิ่นฝันแต่ละครั้งนี่มันจะ ต่องวดเด้เนาะอารวมนี่แหมน้องสาวพ่อยอดวอนนี่พี่น้องฝันแม่นอีหลีแต่ละงวดบ่เกินคู่สองคู่บ่พ่อใหญ่
เออ
อืม บ่รู้ว่า FC
นั่นล่ะได้ยิน เลขอารมณ์ได้ว่า9192ก็บ่ได้เขียนไว้นี่ แต่ว่ามันนอนคือหยังฝันว่าได้
ได้กบใหญ่
ไปกบไหม ไปขัวไปตกโพงกบไหม
อืม
จับเอาตัวใหญ่ใหญ่เด้มาให้ยาย เจ้าอีกได้มีอีกตัวนึงอีกตัวท่อกันที่บ้าน
อืมกบสองตัวป๊าดออก 992คักเนาะ
กบสองตัวก็ตี 92แล้วเนาะซั่นน่ะว่า เออ
92ครับ
มันก็ซื้อบ่ถือแล้วมันก็อ่อนเนาะ สลากก็บ่ได้ซื้อก็เลยซื้อเลขใต้ดินเขา
แม่น ซื้อแต่เอกชน
ตัวละ50 บาท
อื
ก็ได้ส่ำนั้นล่ะ
ม
ก็ยังดีกว่าบ่ได้อยู่
บ่สัมภาษณ์พ่อยอดวอนแล้วได้แค่มื้อสองมื้อได้ฝันเห็นเพิ่นกับอาร่วม ก็คิดว่าเลขอาร่วมสิเข้าเป็นหยังคือว่าเจ้าของซื้อแล้วแหมเลยบ่ซื้ออีกแหมบัดมื้อนี้ว่าเจ้าของซื้อไว้แล้วสองตัวก็เลยเอาแต่029นะไปธนาคารเพิ่นให้บัตรคิวเลขที่
มาเที่ยว
บัตรคิวที่29มันบัดเป็นนำหน้าได้ศูนย์นั่นแหม ก็เลยซื้อ029อา คันเพิ่นเอามาให้นี่สิแบ่งปัน FC อีกบ่นี่
ก็ให้คือเก่าแล้วเนาะ <laughs> อันคือเก่านั่น
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นสิตามให้คือเก่า
แต่ว่า มื้อนั้น ฝันว่าได้กบใหญ่แล้ว
จ้า
ตอนสุดท้ายนี่สิลุก แต่ตี 4แล้วบ่ลุกเด้นอนต่อแหม ฝันไปคล้ายๆกับว่าเพิ่นรู้จักก็ดีว่าเลขที่อยู่นี่
อืม
ฝันว่า
เห็นบ่
มีคนที่ไปสอบ นักธรรมชั้น ปีต้นๆเอกนี่ล่ะ ผู้ที่ไปสอบมันคือบ่ได้ปานใด
อืม
ก็มีเพิ่งบอกคันบ่ได้ไปถามพ่อยอดวอนเด้อพะนะ
อื
<laughs> บอกเจ้าของก็ได้ยินก็เออมาถามมีคำตอบให้ก็ได้วางเสียนะ
ม อืม
สิสอบพุทธประวัตินี่มีคำตอบให้นั่นแต่ว่า
บ
คล้ายๆกับว่าเพิ่น่รู้จักอยู่ดีว่า
มื้อนั้นสัมภาษณ์พ่อยอดวอนแล้วปล่อยคลิปลงไปแล้ว
เพิ่นสิถือ
ได้แค่มื้อสองมื้อเดะก็ฝันเห็นเพิ่นแล้วก็ฝันเห็นน้องสาวเพิ่นพี่น้องก็ว่าสิมาสัมภาษณ์โค้งสุดท้ายอยู่คือบ่มาซั้น คันมันมาก็ย้ำแค่นี้คือเก่าเนาะ
ก็เท่านี้แหละเนาะก็ได้เท่านี้เนาะ
อื ม
มันก็ มีเลข92เนาะ กบสองตัวคันบ่
อืม
มันก็ตีตัวอื่นบ่ได้เนาะว่าอย่างก็ตี99เด้อตัวหนึงว่ามันว่าโอ้ยมันหลายตัวอย่าตีไปเถอะ
บ่ตีหลายโตตีแค่มือเนาะมือเป็นห้า
เร็ว อืม อืมมันเป็น5ก็เรียก 592มันบอก392บัด
592แค่นี้เนาะ
อืม
สามหลักร้อยมาสามงวดแล้วเด้อพี่น้อง นะคะ
มันก็เป็นจังซั่นแหละเนาะความฝันเนาะ
บ่รู้ว่า FC โชคดีนำบ่นะคะ ผู้ใดโชคดีก็ดีใจนำเด้อค่ะ ยินดีด้วยกับ FC ที่โชคดีนะคะเพื่อผู้ใดโชคดีนะคะ
เขาดีใจนำเมื่อคันโชคดี
เลขออก 92มาตรงๆทางช่องเฮาเข้าหลายอาจารย์อยู่จังหะของอดลน่ะก็92หางเดียวโคโล
ก็ได้เออ
ของแม่ไพ่กับ06 09คลิปแรกนะคะก็เข้านะคะเดี๋ยวจังมาติดตามนำกันพ่อยอดวอนว่าถ้าน้องสาวเพิ่นฝันเพิ่นก็จะแบ่งปันคือเก่าเพิ่นบ่ได้อยู่นี่เด้อค่ะ คนที่ฝันเนี่ยเพิ่นจะได้แค่งวดละสองคู่เพิ่นอยู่สมุทรปราการนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็โทร
อยู่กรุงเทพพุ่นแล้วสมุทรปราการ
อยู่กรุงเทพเพิ่นก็โทรติดต่อกันตลอดนะคะ แนวทางเพิ่นก็แบ่งปันคือเก่า
บางครั้งก็โทรไปถามอยู่ว่า
เพิ่น บ่รับ
แต่หลายที่เราแต่ว่า โทษทีได้แต่ว่าบ่รับ
เพิ่นสิยากเด้อเนาะ
สิยากนำหยังบุนี่
อื จังมาติดตามนำกันถ้าเพิ่นฝันเพิ่นแบ่งปันนะนนทิยาจะมาตั้งกล้องแล่นลอยเลย
อืม อืม <chuckles> คัน
มื้อนั้นพ่อยอดวอนเพิ่นพาน้องมิวลงไปเล่นนะคะ
คันฝันอีกเออ
แล้วเพิ่นก็เว้า ว่าเรื่องกบเรื่องฝันนี่แหละนนทิยาได้ขอตั้งกล้อง ปล่อยคลิปลงไปแค่มื้อสองมื้อฝันเห็นเพิ่นฝันเห็น น้องสาวพ่อยอดวอนนะคะ คืออารวมเนี่ยนะคะ ก็คิดว่าเลขเพิ่นสิเข้าเจ้าของมันบ่ได้ซื้อคิดว่าซื้อไว้แล้วบัดลืม
นั่นแหละ
เป็นน้ำดวงเลยนะ
เลข ออกแล้วก็เลยโทรไปถามนะว่าซื้อบ่น้อมันคนไปเห็นหลายคลิปนี่นึกสิลืมตัวนี้นะเพิ่นว่าซั่นว่า
ลืม
ว่าบ่ได้ซื้อ
ก็ไปธนาคารเพิ่นให้บัตรคิวสู่ บัตรคิวที่29มันบ่เป็น029มันบ่ก็ว่าเจ้าของซื้อสองโตวไว้แล้ว ก็เลยมาซื้ออีกแค่สามโตว029บัตรสองโตวว่าซื้อไว้แล้วว่าซั่นมาเบิ่งหยังเลขออกมามาเบิ่งบิลมันบ่มีแหมมีแต่95กับ97โอ๊ยมันก็บ่จ่ายแล้วเนาะ
คล้ายๆกับว่า
ดวง
ผู้เพิ่น
บ่มี
สิรู้จักอยู่ว่าเลขอยู่นี่นะ ถ้าไปสอบบ่ได้ก็ไปถามพระยอดวอนเด้อว่าจั่งซี้แหม <laughs> คันบ่ได้ไปถามพระยอดวอน
อืม อืม อ้าวจังมาติดตามนำกันเด้อค่ะบ่เกินมื้อสองมื้อเดี๋ยวเพิ่นโทรมาเพิ่นได้ตัวใดนะคะ
<chuckles> เออ
เพราะว่าน้องสาวพ่อยอดวอนเพิ่นจะได้บ่เกินงวด บ่เกินคู่สองคู่ส่วนมากเพิ่นจะฝันต่องวดนะคะ
เลขอารมณ์บ่หลายเดะ
แนวทางเพิ่นจะเป็นความฝันเนาะ
อืม
แม่นบ่พ่อ
เออเป็นความฝันนั่นล่ะแต่ว่า
เป็นความฝัน
มันก็สิ ฝันคือเก่าบ่เท่านั้นล่ะแต่ว่าก็ความฝันคือความฝันเนาะ บางครั้งมันก็ติดต่อกัน
แม่นเลขเพิ่นมันบ่หลายโตเป็นเลขความฝัน
บางครั้งมันก็ อาจสิบ่ฝันคือเก่าจั่งซี้นะ
พ่อดาวก็ฝันแม่นเด้อนี่ฝันว่ามาขอเงินนั่นยายเฒ่าน่ะยายเฒ่าตายอายุ92พ่อดาวก็ถูก
อืม
นะคะจั่งไปติดตามนำกันนะคะ
นี่แต่หันมาก็ฝันส่ำนั้นเดะฝันว่าได้กบใหญ่สองตัวเท่านั้นเดะมันก็บ่ฝันหยังอีกเดะ
อืม ก็บ่ฝันอีก
บ่
ซื้อเลขไว้แล้วก็บ่ฝันคือเลขเพิ่งซื้อมื้อนี้
ว่าแต่ซื้อมื้อเช้านี้เนาะ
โอ้บ่ได้ซื้อไว้
อืม <coughs>
อืม
มันก็
นะคะจั่งมาติดตามนำกันแล้วเพิ่นฝันแล้วเพิ่นส่วนมากอารวมจะฝันต่องวดเนาะ
อืมฝันต่องวดนั่นล่ะ
แม่นบ่พ่อใหญ่ 92เขาลงแต่หลายมื้อแล้วเด้เนาะ
ก็หลายมื้อแล้วบ่7-8มื้อแล้วบ่
เป็นอาทิตย์แล้วเนาะ
เออเป็นอาทิตย์แล้วแหมก็ลงไป
เพิ่นฝันเพิ่นโทรมาบอก91 92เพิ่นบอกมื้อใด บอกแต่ต่องวดเพิ่นแม่นบ่
บอกพอบอกแล้วก็รู้จักแล้วก็พอก็มาฝันแม่นบ่ว่าได้พบพอดีไปเพิ่นก็เลยไปเว้าสู่ฟังนะ
อา อ๋อแสดงว่าเพิ่น
แต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้
ได้ก่อนเป็นอาทิตย์
เออ
เพิ่นสิได้ก่อนเลขออกเป็นอาทิตย์อยู่อ๋อ
อืม แต่มื้อเราเว้ากันก็มื้อลงคลิปมันก็ได้7-8มื้อแล้วเนาะ
อืมจั่งมาติดตามนำกันเด้อค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะตามให้คือเก่านะคะขอบคุณพ่อยอดวอนที่เอามาแบ่งปัน
อืมครับ
FC นะคะ
อาขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดโชคดีก็ดีใจนำ งวดหลังก็จั่งว่ากันใหม่ งวดนี้ก็ถือว่า เข้าอยู่นั่นนะ
เข้าตรงๆเนาะบ่ได้กลับเลย
เข้าตรงๆเนาะเออ
เข้าตัวเน้นอีก
อืม คันผู้ว่าทันใดก็เอางวดหลัง
พอลี่เพิ่นไปปีนต้นมะละกอพี่น้อง เบิ่ง ขึ้นจั่งใดน้อขึ้นได้เนาะ ให้เอาไม้ไปซอยเอาเพิ่นบ่เอาเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะขึ้นนะคะเบิ่งเบิ่งอายุใกล้สิ70แล้วเบิ่งเบิ่งพี่น้อง เพิ่นก็ขึ้นเก่งแท้ เอ้ยสุดยอดอีหลีเนาะ มะละกอสุกได้อีหลีพี่น้อง เพิ่นขึ้น3ต้นแล้วนะคะนนทิยาตั้งกล้องบ่ทันได้แค่ต้นเดียวนะคะ2ลูกแล้ว3ลูกโอ้4ลูก <laughs> คนอายุสิ70แล้วเด้อค่ะ68แล้วนะอีก2ปี70แล้วขึ้นต้นไม้ได้เสย พ่อลีไม่ธรรมดาเนาะ ขึ้นตั้ง3ต้นนนทิยาตั้งกล้องบ่ทันขึ้น ตั้งทันต้นเดียว เบิ่งเพิ่นไป โอ้ บ่ธรรมดาเนาะอายุสิ70แล้วขึ้นต้นไม้ได้เสยนะ เพิ่นออกกำลังกายเด้อพี่น้องบ่เคยไปหาหมอจักเที่ย แม่นบ่พอลี่บ่เคยไปหาหมอจักเที่ยแม่นบ่